านเค้กมาเป็น FC เจ๊จอยบอกเลยค่ะว่าประหยัดเงินได้เยอะมากอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับการประหยัดเงินมาเป็น FC เจ๊จอยแล้วเป็นร้านเค้กประหยัดเงินบ้าไปแล้วไม่บ้าค่ะ คือเขาก็สั่งซื้อน้องฮาร์ทไปนะคะ ร้านเค้กร้านนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทำขนมอร่อยมากนะคะ แม้กระทั่งของขวัญปีมงปีใหม่นะคะ อันนี้ไม่ได้แบบว่ารับค่านายหน้าในการรีวิวนะคะ แต่เขาใช้น้องฮาร์ทไปฉีดกับดอกไม้ค่ะ เลยทำให้เกิดการประหยัดเงินขึ้นมา จากดอกไม้ที่เวลาเราเด็ดออกไปแล้วไปแต่งหน้าเค้กอะทุกคน คือจะต้องซื้อใหม่เกือบทุกเดือนเลย พอมาใช้น้องฮาร์ทไม่ต้องซื้อใหม่จ้ะ
อันนี้ต้นกระดุมทองนะคะ ปกติแล้วซื้อมาแต่งเค้กประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ น้องก็น่าจะตุยแล้วนะคะ อันนี้พอฉีดฮาร์ทเข้าไปประมาณ เจ็ดแปด วันได้แล้วค่ะ เขาแตกกอออกมาอีก แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่เลย แล้วก็อันนี้เป็นต้นผีเสื้อแสนสวยนะคะ แต่งเค้กเหมือนกัน ตอนแรกน้องยังไม่ออกดอก พอฉีดฮาร์ทไปช้ามากก็คือน้องออกดอกแล้วก็แตกใบเพิ่มเยอะมากค่ะ ตอนนี้ดอกไม้ที่แต่งเค้กก็คือ ขึ้นดอกเต็มแน่นเลย
ไปประหยัดเงินไหมคะว่าประหยัดเงินพิมพ์ว่าประหยัดให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็จิ้มสั่งซื้อได้เลยค่ะ ของดีจริง ๆ เห็นไหม รู้จักจอยแล้ว เงินในกระเป๋างอกค่ะ
ที่เอาข้าวมาขายหาถ้าจะดูแลราคาเก็บลมตามป๊าป๊าไม่เคยเตียงป๊าป๊าซื้อดีราคาแพงทุกตัวอย่าลืมคิดถึงหามั่งนะคะ
มามาเบรกจะหนึ่งร้อยแต่ราคาไม่น้อยนะคะ